สวัสดีค่ะ ช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel ค่ะ คลิปนี้น้องมนก็จะไปหาซื้ออุปกรณ์นะคะ เป็นพวกกระถาง มาปลูกต้นไม้นะคะ ที่สวน ก็จะไปดูพันธุ์ถั่วแตงกวาแล้วก็บวบด้วยนะคะ พอดีต้องปลูกเพิ่มอีก คือวันนี้ฝนมันตกอยู่2 วัน ดินมันชุ่มแล้วนะคะ พอดินมันกำลังชุ่มน้ำเนี่ยเดี๋ยวน้องมนจะเอาเมล็ดถั่ว กับเมล็ดแตงเมล็ดบวบไปหยอดไว้นะคะ หยอดทิ้งไว้ เพราะ อันเก่าๆเดิมๆมันเริ่มจะวายหมดแล้วนะคะ หมดอายุขัยของมันแล้ว ก็ต้องปลูกใหม่ค่ะ น้องมนก็จะไปดูที่ร้านขาย ปุ๋ยขายอาหารสัตว์พวกนี้เขาจะมีขายนะคะ พวกเมล็ดพันธุ์ แล้วก็กระถางด้วยนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปนะคะ เดี๋ยวแวะเดินตลาดก่อนนะคะ เพราะว่าเครื่องครัวหมดแล้วนะคะ ก็พอดีเครื่องครัวหมด พริกเอยมะนาวเอยมะเขือเทศเอยมะกอกเอยนะคะ มันหมดตู้เย็นแล้ว วันนี้ก็ มาหาซื้อเพิ่ม เอาไปตุนไว้ก่อนนะคะ เสียงตำป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กตำกล้วย ก็แวะมาที่ตลาดบ้านม่วงค่ะ FC ตลาดยังไม่ลง แล้วตรงนี้
ซื้อแล้ว
มะกอก
นี่เสือ
มะกอก
บอกไม่ล้มดู
มะเขือเทศนี่ก็ได้ มะเขือเทศ2 กระจัด พริก1 กระจาด ตัวไหนอยากเป็นอิสระก็ ขึ้นมา ตัวไหนอยากเป็นอิสระก็ขึ้นมา
จริงเหรอ
ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา อันนี้เขาเรียกเต่าอะไรคะแม่
เต่าอ่อนธรรมดาเต่าพื้นบ้านเท่านี้แหละ
เตาหน้า
โอ้จ้ะ
จ้ะ
อ่ะตัวไหนอยากเป็นอิสระขึ้นมาเร็ว ตัวจักมาจากคุณแม่
เอาผมขอไปใส่ฮะ
น้องมนจะซื้อเต่าไปปล่อยนะคะ FC น้องมนจะซื้อเต่าไปปล่อยที่คลองที่บ้านค่ะ ตัวไหนอยากเป็นอิสระ
แต่ปุ๊บมันก็เดินออกเลยแหละ
ขึ้นมา
เดินออกไปทุ่งนาก็เดินไม่ไปกินเลย จริง
เอาตัวไหนเอ่ย ตัวไหนเอ่ย ตัวไหนเอ่ย ตัวไหนอยากเป็นอิสระโผล่หัวยาวๆมา
เอาคู่นึงปะคะ
อันตัวผู้ตัวแม่ เพิ่นเบิ่งจังได
เบิ่งบอก
เพิ่นขายจังได
ตัวละ99ค่ะ เอาตัวใดคะตัวนี้ปะนี่ตัวน้อย
หนูเบิ่งกันว่าตัวใด ตัวใดเพิ่นอยากไป <laughs> ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่ นี่เพิ่นโผล่หัวออกมาเนี่ยตัวนี้เพิ่นบ่โผล่หัว ตัวนี้เพิ่นโผล่หัวแปลว่าเพิ่นอยากไปเนี่ย เอาตัวนี้ จ้ะ นั่นแหละ
ตัวเดียวปะคะ
จ้ะ
อ๋อ
ปล่อยชีวิตเต่าน้อยนะคะ FC เอาไปกินกับส้มตำ
ต้องเป็นแบบนี้ที่จะไปปลูกอ่ะ
แบบนี้เลยเนาะ
เออมันเป็นเหล็กแบบนี้มาเลยเนี่ยเขาจะม้วนมา
อันนี้เป็นลวดเขามาทำเองหรือเปล่า
ไม่มันมีขายแบบเนี้ย
แต่ว่า
มันเป็นม้วน
ทำอย่างนี้ก็มาทำไม้ไผ่มันก็ไม่ทน
ก็นั่นแหละมันก็จะเดิน
เอาตะข่ายนั้น ตะข่ายนั้นดีกว่า
จะขายอะไร
อันนี้ไม่ทน อันตะข่ายมันคงทนถาวรแบบที่ทำห้องครัวน่ะ
เออ
อันนี้ข้าวต้มมาเอียงมาข้าวต้ม ข้าวต้มยัง
ต้องพักจ้า
โอ้จักกอง ข้าวต้มผัด ใส่กล้วยบ่จ้ะ จ้ะ กอก พอดีเจอ นัดข้างทางนะคะ เดี๋ยวมาเดินดูก่อนว่ามีอะไรให้ซื้อบ้างนะคะ FC
เฮ้ยทางเลยหนุ่มว่ะ
นี่อ่ะเห็นแล้วกางเกงใส่เล่นเนี่ย
นี่ไงเดินเลยไปไหน นี่ บ้าน
เอว30บ่
จำไม่ได้เลย จำเอวเขาไม่ได้
ขาไอ้นั่นไม่มีเหรอ
ก็นั่นแหละ
ขาจำ
ขายาวจำมาละ
ขาแบบนั้นก็ดีวะใส่ทำงานมันก็สะดวกมันก็ยังดีกว่าแบบ
ผ้ามันเป็นผ้าวอร์มมันจะไม่เหนื่อย
มันดีกว่าแบบนี้
เล่นผ้าแบบเนี้ยมันลื่น เนี่ยแบบเนี้ย
แตกง่ายไหม
ฮะ
แตกง่าย
ไม่มันเป็นสไตล์ผ้าวอร์มผ้าคนละอย่างมันไม่ใช่ผ้าแบบนั้นเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยขาจ้ำอยู่นี่
น่ารักไหมคะ FC
มันมาใหม่ลองชิมดูถั่ว
นี่นะคะ
มันถั่วตัด
มันน่ารักมากๆเลย น้องมนชอบใส่แบบนี้แหละ
เนี่ยที่ว่ามันแจกให้แบบนี้ผ้า
ใส่ทำสวนทำงานนะคะในสวนเนี่ยสบายดีเนี่ย น้องมนชอบใส่ขาสั้น ไม่ชอบใส่ขายาว มันอึดอัด
มันจะเรียกไม่แบบผ้าเบื่อผ่านนะ ผ้าแบบบางๆนี่ก็การนั่นนะ ตัวขาเปาะนี่อะไร
อันนี้ตัวเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยเดียว อันนี้
ทางโน้นเลยฝั่งโน้นเลย
ขาสั้นด้วยมันหนามันเป็นสไตล์บอล
นั่นเลย นั่นนะแบบนั้นก็ใส่ได้นะ
อ๋อเออนี่ โอ้ อัลปาก้า
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว เป็นคาโก้
กางเกงขาดจ้ะ FC กางเกงขาดเบิด
เสือว่าเอาได้โตแล้วบน เสือลายครับ เสือบอกเคยขาด
กางเกงใส่ไปใส่มาขาดหมดเลย
นี่ ไม่ได้วอร์มไอ้แบบนี้นะผ้าแบบนี้แต่มันเป็นขาจ้ำอ่ะ
แตกเป้าหมด
ผ้าแบบเนี้ยวอร์มแบบเป็นจ้ำ อันนี้จะวอร์มแบบนี้ แม่ลืมเอาอันนี้เนยสองกล่อง เนยนุ่ม
ก็เดี๋ยวไปซื้อถั่ว
เท่าไหร่คือ
ซื้อแตงซื้อบวบต่อนะคะ FC
เอาใส่ถุงอันนึงเลยอันนึงไม่ต้องใส่ เอาสองอันแล้วใส่ไปเลย ลืมไป
ของโปรดแอดชัย มาแล้วมาแล้วนะคะวันนี้น้องมนจะปลูกอะไรบ้างคะ อันแบบเป็นกระป๋องกับแบบเป็นซ่องมันแตกต่างกันยังไงจ๊ะ
แตกต่างที่ปริมาณ
อ๋อ เขาไม่ได้ปลูกหลาย ปลูกเล่นๆไม่ได้ปลูกหลายว่าต้องเอากระป๋องก็ได้ดอกเนาะ เอาพันธุ์นี่บ่นี่เขาเอิ้นพันธุ์หยังนี่กินนารีบ่ เม็ดน้อยๆบ่ กินนารี กับ แตงโมเหลืองแตงโมเหลือง มันแสบบ่ แตงโมเหลือง แล้วก็แคนตาลูป นี่ ปลูกล่องเบิงจากยางละซอง แล้วก็ ไหนละบวบ
บวบใช่ไหม
อันนี้แตงกวาพันหน่อยบ่
จ้ะ จะเอาแบบตัวนี้หน่อยนะ
อันน้อยๆป้อมๆบ่
แม่นค่ะ
กินน้อยๆป้อมๆ อันนี้หน่วยยาวๆบ่จ้ะ
แม่นค่ะแตงข้างแตงร้านค่ะ
เอออันนี้ละอันนี้ละ แตงข้างนี่ละ อันนี้ก็ใส่ข้างคือกันมันบ่
ได้คือกันค่ะก็ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ใส่มันจะสะอาดมันจะบ่อยู่น้ำดิน
อืม
มันบ่เป็นเชื้อราง่าย
ไป เออ
มันบ่ พืช
เอาไปล่องเบิง ข้างแตงล้านอย่างละสองห่อ อัน แตงล้านมันตำแสบ อันถือให้แน่จ้ะ อัน บักทั่วปีอยู่ใส
ทั่วปีจะมีทั่วข้าง
จ้ะทั่วปีทั่วข้าง
แม่น
นี่บ่
อันนี้น้ำพองเป็นถั่วฝักยาวถั่วข้าง อันนี้จะเป็นถั่วพุ่มที่บ่มีข้าง
อ๋อ มันบักทั่วปีหน่วยมันอ้วนไหม
ที่คือตัวใดตัวนี้ก็
ถั่วไร่ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มบ่มีข้างอันนี้มีข้าง
ค่ะ
พันน้ำพองลำน้ำชีมันเป็นพันยังไงงง แล้วอันนี้เด้พันหยัง
ถั่วฝักยาวคือกันแต่ว่ามันคนละมีค่ะ
บ่
มันก็จะมีห้อยสำแดง
อ๋อ อันใดที่กรอบหวานน่ะ
ตัวนี้นิยม
ตัวนี้บ่ เออ
มันจะนิยมเผือก
จ้ะกรอบกรอบหวานหวานน่ะ
จ้ะ
ตำกระแสบ จ้ะ สองห่อบันบวบไอ้พันใดบัดนี้ ยาว
ถ้าเอายาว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 จะเป็นตัวนี้
ๆบ่
ใช่
อืม
ถ้าจะไม่ยาวมากจะเป็นพวกนี้ตัวนี้จะหน่วย จะบ่ยาวปานใดแต่ว่าจะอ้วนเนื้อหลาย
อืมอ้วนเนื้อเยอะ
เนื้อเยอะ
อ๋อ
หวานหอม
เอาอ้วนเนื้อเยอะนี่แหละเนาะ จากสองห่อ ไว้ พันยาวๆมันกับบ่ยาวมันไอ้ปลูกธรรมศาสตร์น่ะนะ มันยาวมาจากหน่อยมันก็
จ้ะ
เป็นแนวอื่นเหรอแม่งกินเหรอ พันหนึ่ง ใส่บวบเหลี่ยมบัดนี้
บวบเหลี่ยมบวบหอมจะเป็นตัวนี้
อันนี้พันหยังสนะ
เหมือนกันค่ะบวบหอมยาว
อ๋ออันนี้บวบเหลี่ยม
จ้ะบวบหอมบวบเหลี่ยม
บวบเหลี่ยมสองห่อ อันข่อยเห็นในห่อมันหน่วยยาวๆบัดข่อยปลูกแล้วมันเป็นสันๆไหม
ปุ๋ยยา ดินน้ำเรา
<laughs> เออ
ไม่ได้คิดอย่างนี้
<laughs> จักว่าข่อยปลูกบวบไว้ในห่อมันยาวบัดข่อยปลูกแล้วมันสั่นคือจังข่อยนี่แหละ
มะระก็มี
นะ มะละ
เป็นมะระขี้นก มะระลูกใหญ่
อืม
มะระขี้นกแต่ว่ามันจะเป็นลูกยาวๆ
อื
แล้วก็เป็นขี้นกแบบนี้
ม โอ้เอาขี้นกเรียวๆเนี่ยกินแซ่บ อืม มะระขี้นก ค่ะ สำนีตัวจาก FC กินตะบวบกับถั่วกับแตงนี่ละสามอย่าง มะเขือปลูกแล้ว อันนี้มักฟักบ่
จ้ะลูก น้ำเต้ายาว
น้ำเต้ายาว
น้ำเต้ากลม
บ่ อันใดใส่มักฟัก
ฟักหอมจะเป็นตัวนี้ นี่อันนี้ สองยี่ห้อ
มันแตกต่างกันยังไงอันใดที่พันธุ์ที่เขาว่าเอามาตำแทนบักฮวงใด ค่อยเห็นที่เกาหลีเขาเอาฟักจังซี่แหละมาตำแทนบักฮวง
แฟงหรือเปล่า
บ่
ฟักแฟง
ฟักแฟงบ่
ฟักแฟง
อันนี้สีนวล
อันนี้จะเป็นฟักหอม
อันนี้ แบบใดให้มันแสบไหม
แกงไปต้มจืดต้มยำ
ฟักหอมมีสองพันเด้ แบบใดเนาะแสบมา พันนี่แหละเนาะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งทั้งสองพันนะเนาะ ลองเบิ่ง ว่าอันใดมาสิ นั่นได้ ปึ๊บ ปึ๊บ ตะลุก หมกโม่ คือกันบ่เนาะสองพันเนี่ย โม่ แซ่บ
โก
ที่โก เอาจ้ะ ไปพอแล้ว
แฟงซูกินี่
คือหยังเนี่ย
ซูกินี่แบบ แตง บักอื้อฝรั่งเขาเรียกว่า
อ๋อฟักทองฝรั่ง
แมน
แต่เวลากินเหมือนแตงนี่บ่
แมนเป็นลวกไปต้ม
อ๋อไปต้ม
ไปนึ่งคือจั่งซี้ล่ะ
กิน อ๋อกินดิบไม่ได้ใช่ไหม อ๋ออันนี้มันต้องปลูกใส่กระถางบ่
ใส่กระถางก็ได้แล้วก็ลงดินลงคือเราธรรมดา
อืม
จะมีแบบลูกยาว แค่นี้
อืม เอาไปปลูกใส่กระถางลองเบิ่งเนาะ คือกันบ่ พันธุ์เดียวกันบ่ อันนี้ลูกผสม แตงหยกบูรพา
กินง่าย
แต่ว่ากินดิบบ่ได้แม่นบ่เนี่ย
ว่าจั่งซั้น
ต้องต้มอย่างเดียวเนาะ
ไปต้มจิ้มแจ่วไปแกงจั่งซี้ได้
อืม จ้ะลองเบิ่ง ไปพอแล้ว อันนี้ห่อน้อยมีบ่จ้าผักบุ้งนี่ ผักบุ้งแก้วนี่ห่อน้อยมีบ่
มีแบบแบ่ง
ใส่ละเอาให้เนี่ย
ค่ะมีตัวนี้แบ่ง20 บาท
จ้าเอาห่อหนึ่ง จ้า อันนี้ฟักทองบ่ ฟักทองธรรมดาบ้านเรานี่ใช่ไหม โอ้ ไปลองเบิ่ง ฟักทอง อันนี้ปลูกตามพื้นดินเนาะไม่ต้องใส่ข้าง
ใช่ค่ะ
ได้ครบแล้วนะคะ FC เตรียมไปปลูกนะคะ น้องหมอก็จะไปปลูกทำรั้วเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้ามนชัยคนบ้านทุ่งชาแนลด้วยค่ะสนับสนุนด้วยการชมคลิปไม่ข้ามด่านนะคะกดไลค์กดแชร์ติดตาม ชมคลิปไม่ข้ามด่านและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ในนามช่องภูผาชัยใจอีสานนะคะทางไลน์ @TP Skin Official โทรที่เบอร์ 0927947526 ค่ะ กราบขอบคุณ FC มากๆที่เมตตาค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนขอให้มีเหลือกินเหลือเจ็บเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ กราบสวัสดีค่ะ